สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาปิ้งปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับผมปลาเข็งตัวแบบใหญ่ๆเฮานะครับ ถือเบ็ดแล้วก็มีปลาคอกับปลานี่นำ ปลาเข็งอีกตัวน้อยตัวหนึ่งครับพี่น้อง เข็งตัวนี้ใหญ่แห้งพี่น้อง บักยางใหญ่เลย อุ้ยสุดยอด สุดยอดแห่งปลาเข็งครับพี่ นี่ครับผม ปิ้งปลาย่างถ่าน เอาลงต่ำๆครับพี่น้อง ลมดีครับน้ำตรง นี่ครับโอ้ย แซ่บนอนครับตัวใหญ่ขนาดนี้ โอ้พี่น้องใกล้ได้ที่แล้ว สุดยอดเลยพี่น้อง เข็งตัวใหญ่ๆ โอ้พี่น้องมันจวดๆปุ่นนะ ความมันจวดๆเลยครับ โอ้พี่น้องเพิ่ง ปิ้งปลา จวดๆเลยครับพี่น้อง ที่สุดแล้วครับ เดี๋ยวสุกแล้วกิน เตรียมกินข้าวแซ่บๆนำกันกับปิ้งปลาเข็งตัวใหญ่ โอ้ยเบิ่งพี่น้อง วันไหมนี่แจ่วบองครับ ปลาเข็งแบบบิ๊กเบิ่มเฮาพี่น้อง นี่ เข็งตัวใหญ่ นี่ครับ สุดยอดแล้วกินกับแจ่วบอง เอาเอิ้นพี่น้องกินข้าว
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวบาดนี้ปิ้งปลาเข็งใหญ่พุ่นน่ะโอ้ยบางทีละปลาเข็งแม่ เข็งใหญ่พุ่นน่ะ ปลาเข็งปลาคอกินข้าวยามแลงดอก
เข็งใหญ่
ผู้เฒ่าบ่มีเวียกกิน ข้าวมันงามคักแต่ข้าว
เข็งใหญ่พี่น้อง
ข้าวบ่ใส่สียานี่ล่ะ เอาพี่น้องเด้อข้าวกับแก้ว ปิ้งปลา
แจ่ว มันปลาเข็งไง
แล้วก็ คุณปลาคอของเนี่ย มันปลาเลี้ยง
หัวมันก็เนี่ย ทำไมมันกินสี่คน เดี๋ยวนี่ไง ปลาเก่ามากกว่า
นี่นะเขาขายในตลาดตรงนี้ ปน เขาบ่สาสมเวลา ตัวใหญ่
บ่ดิ บ่
โอ้ยบ่สา
ไหนทั้งเรื่องมันต้องไปหากันเบิด บ่ได้สา
โอ้ เขา
เพิ่นมาบ่ได้สา ปีมา
มันปอดเนี่ย มากับพวกตะแหล่นั่นก็
งามนั่งคุยกับเรา เขาใส่หม้อ แล้วว่าทางออกเนี่ย เขาย่างนำเนี่ย บอกว่าบ่ทาง <laughs> ไปหมกไปเปลี่ยนกัน โอ้โห ทางหลุดแล้ว
โอ้ แซ่บพี่น้อง มันเค็งมัน
มันจวดๆ นะ ปลายามนี่ 3 โมงกว่า
ที่เห็น ไปเรื่องภาพกินถ่ายบ้าน เรื่องปลาเกลือถ่ายบ้าน ปลาน้ำ โอ้ย กินซ้ำนี่เขามากินเนาะ กินปลานี่เนี่ย บ่ปลาทะเลมั้ง
เขาเลี้ยงเหรอ
มันเขาอยาก เราจับไปเมื่อไหร่เลาะ นับถือไปเครื่องเดียว
จับไปขาย
กินนี้บ่ดีเลยนี่คันบ่
ว่าเห็นเราอยู่นี่
เราจะบ่มีอะไรบ้านนะ
ไม่ผิดแล้ว ก็คือสิมัก
มักเนาะ
ไม่ได้เนาะ เราเลยมาอยู่นี่
คงจะว่า พวกว่าลุงสิทธิ์บึงตายเด้อ ได้กินปลาอยู่ เราว่า โอ้ย เกี่ยวเลยสิตายสิยังวะ
ลุงทิดนี่แปลว่าหยังพ่อ
ฮะ
เอิ้นลุงทิดนี่แปลว่า
ลุงทิดก็เป็นลุงก็บวชเป็นทิดเนี่ย
เขาเลยเอิ้นลุงทิด
<laughs>
หมายถึงว่ายามเฮาบวชไปแล้วนี่ครับ แต่ว่าศักดิ์เป็นลุงเอิ้นลุงทิด
บวชเป็นจารย์ก็สิเอิ้นลุงจารย์ติ คนศรีสะเกษ เออ ผัวอาฝ่าย ตาโสภาก็คือกัน เออ มันคือกัน ตายไปมื้อ
แต่ละหม่องเอิ้นบ่คือกันเนาะ
โอเค
อาชีพเก่าพ่อแท็กซี่แล้วครับ
กิน กิน
แท็กซี่เก่าเลย
แท็กซี่ แท็กซี่กรุงเทพฯ
อยู่กรุงเทพฯ พ่ออยู่กรุงเทพฯแบบหลายปี
โอ้ย อยู่โดนแน่ อยู่แต่สมัย
ให้มันเบา
รถบ่มีแอร์ดอก รถบ่มีแอร์ดอกสมัยตะกี้ รถอีเบิดห่างๆ เก่า
ว่าแต่กี้โจรก็หลายเด้อ
หวา ไอ้นี่รถใจอยู่ลาดกระบังนะ คอกหมูนะฮะ เขาซื้อสองท่อ สองท่อมาใหม่
คือเปิ้นครับ
แย่ง เขาแย่งรถแล้วบ่ให้ ผมอยากอะไรอยู่จับเลยที่จับเลยทั้งลาวฮะ แล้วเขาขืนเขานะก็ค่อยขาย
อิ่มแล้วพ่อ กิน ยังกินนะ
เรากินซ้ำนี่ โอ้ย
แจกสมุนมาที่นี่
ตื่น ตื่นขึ้นมา
สิ่ง
สิ่ง
มันอันตัวมันหนาวสิ่ง คือบิ๊กเด้ บิ๊กนอนบ่โดดเด้ ไขมันมันหลาย
เอาไปเอานี้หนึ่ง มันมาหลาย โอ้ย
เอา พาลาพี่ลาน้องพร้อมบัด เอาพี่น้องอิ่มแล้วเด้อบัดนี้
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
เอามา มากินบัดที่นี่สมุน มากินแล้ว มากิน
หลายปลา ลูกคนไหนอีก
บ่ลุกนอนอย่างเดียวเพิ่น
ต้นน้ำว่ามันยี่ลำเจ้าสิหัก ขุดกอหญ้าพ่อรู้เป็นคาบกับอันนั้นกินเลย
มากินเนี่ยเนาะ
มันเดือดออกมองเลยเห็น ถูกฝนเนี่ย แล้วถือน้ำ
มา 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 สิงมา เอา นี่
มา
มานี่
นี่ลุก
นี่ บิ๊ก มา
มาแม่
มา นี่ โอ้ งวบนั่น
ไป
ไปอาดลาด เฮ้ย เอาสิง
ลุกอีดำ ไปหามัน
บ่กิน บ่ดิ้น
บ่กินเลย
อ่ะ
กินไหมดำ ดำ
เอาบิ๊ก
ไม่มีไหม มาส่ง
คนหลับบ่นอนเลยพ่อ เลียน
กินไหม เฮ้ย นี่กินมา
บ่สน
เฮ้ย เอาไป โอ้ย แต่มันสมัยพวกถือปืนไล่กระเตกระต่ายอยู่นี่คักๆ นี่
กินบ่ได้บิ๊ก แข้วบ่มีหัวปลา
เดี๋ยวก็ได้
มันกินซุ่มก้างก่อน หัวสิแพงไว้ตี้ แพงไว้แหนตี้ เอาไป
กินไหมดำ
เบิดแล้วเด้บัดนี้
คือว่ากินเนี่ย ฮะ นี่เหรอ ของสูง
กินบ่
โอ้ย
หมาเป่าตัวนั้น เฉย
โอ้ย ไปกินไก่หน่อยไปเลย ดำเหรอ
ครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆ ก็ปิ้งปลาเข็งสู่พี่น้องนะครับพี่น้อง ปลาเข็งตัวใหญ่นะครับ ดุนฝ่ามือเลย <laughs> กินกับพ่อกับตำแจ่วบองครับผม ก็มื้อนี้ก็กินปิ้งปลานำกันนะครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับผม จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ